แหขาดขาดดวงดีก็สิได้ปลาอยู่ได้ จวด ดึงไว้จังน้อยยานมันคลองครับพี่น้อง เปิดไม้ไหมครับพี่น้องสิบหกตัว <laughs> บาทเดียวพี่น้อง หมันขนาดเลยพี่น้อง สุดยอด ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องตอนแรงๆพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ หลังจากเลิกงานพี่น้องก็ เวลาก็พี่หน่อยนะครับเนาะก็คลิปก็บ่ค่อยได้ ลง พอเท่าใดครับผม บางท่านก็ลงมือละสามคลิปมือละสองคลิปแต่ว่าบ่ไปสั้นนี่ คันมีช่วงโอกาสก็ได้ลงครับมือละสองสามคลิปอยู่ครับ ก็ได้เอาคลิปเก่าๆครับผมมา ลงใหม่ครับ ตัดต่อลงใหม่เพื่อให้พี่น้องได้เห็นนะครับเนาะก็ บางอาทิตย์ก็บ่ได้ไปไสครับพี่น้อง <laughs> ครับมื้อนี้ก็ มาหัวมาสวนพี่น้อง ครับ หัวอยู่สวน ลกผักบุ้งครับผมลกผักบุ้ง ครับมาซอย เฮียนลกผักบุ้งครับ ก็นี่ก็แปลงนี่ก็ลกลกลกสองมือบ่แปลงนี่ลกสองมือบานี้แปลงนี่อีก โอ้ยาว <coughs> มือเดียวนี่ลก <laughs> มันมันบ่ยาว ส่ง ครับพี่น้องเขาก็เอาแหขี้มูกมารุ่นมาหมานคือเก่าครับผม บ่รู้ว่าสิได้บ่ ปรากฏว่าปลาช่วงนี้บ่ถือบ่ถืออีหลีพี่น้อง ครับบ่ถือก็ถืออีหลีเฮ็ดจังได๋ ครับมื้อนี้ก็มาลุ้นคือเก่าครับผมแหขี้มูกกับแหขาดๆเบิ่งว่ามันสิหมาน หน่อยมันหลายพี่น้องเอ้ยพอได้ปิ้งบ่ ไปครับไปลุ้นกันครับเอากะ ผมผำพอดีพี่น้อง เบิ่งครับผม แหกับแหกับขาดนี่ละ ก็มาลุ้นเก่าครับผมว่าสิมานบ่ ครับ แหขาดดวงดีก็สิได้ปลาอยู่เด้ เห็นบ่พี่น้อง แหขาดขาดดวงดีก็สิได้ปลาอยู่เด้ จวด ดึงไว้จังน้อยยานมันคลอง <laughs> เอา ลุ้นกันครับผม ว่าสิมานบ่ เดี๋ยวผมขอตัวไล่แหกันครับผมบัดสิเอาจังสิไทยพี่น้องเมืองไหมนะครับเด้อ พี่น้องตัวหนึ่งแล้ว ตัวหนึ่งมาแล้ว <laughs> แหกับแหขาดขาดโอ้ยของกับของ เป็นเด้อ นี่ของ บ่ออกแท้ โอ้ ของบ่ออกนี่เป็น โอ้ หากหญ้าหลาย รุดแล้วพี่น้องโอ้ท่านรุด <laughs> นึกว่าปลาตัวเมื่อกี้รุด ดูมันสิของหมายของหลายพี่น้อง ปลายั่งบ่ อืม อีแปงตัวหนึ่ง <laughs> เอ้า แปงตัวหนึ่งพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่งๆครับได้จักตัว ละ สองตัวอีแปงสองตัว นี่ครับอีแปง สามตัวเท่าไดบ่พี่น้อง มันสิปิ้งอยู่หรือมันสิหมาน โอ้ โอ้ แตกอยู่พี่น้องปลาบ้านพอดี ปลาบ่อนพอดีปลาบ่อนพอดี ของบ่ของบ่ เอ้ยพี่น้อง นี่เด้ ใบไทยตัวหนึ่งครับหักเกาะมาเลย เอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งสภาพ เปิดไม้ไหมพี่น้อง เอ้ย ใกล้อยู่มัน เอางัดขึ้นมาได้ โอ้ขันมันบ่ของพี่น้องปลานี่คักเทเดนี่ เฮ้ย เอา เปิดไม้ไหม ได้สองตัวอยู่ อันนี้ปลาคุยล่ามอันนี้ปลาไทยพี่น้อง มี <laughs> ยังดี โอ้ พูดอ่ะ เอาปวดแต่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันพังเลยพี่น้องเดี๋ยวมือรุ่น วันง่ายๆดอกมือรุ่นแต่ว่ากะทิของก็ก่อนละ มันค้างครับเหียค้างมันก็เลยบ่ถือป่า ฮะ มาตรฐานเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> คุ้มค่าอยู่ครับ คุ้มค่าคุ้มค่า โอ้ คุ้มค่าอยู่พี่น้องป่า อืม ตัวเพียน้อยพี่น้องถือเหี้ยแล้วเอาเลย <laughs> มันนั่นผมมันว่ามันป่าขาวแนวอื่นครับมันบ่เห็นหุงผมปิดไฟ มันเป็นหมูไหมพี่น้องเมื่อกี้ ผม นี่เมื่อกี้ผมตึกอยู่นี่ ได้สองตัว บัดที่นี่ ตึกลงขันมาแหบขาดนี่โอ้คือดีคักอยู่พี่น้อง ปลา นี่ตัวงามปลาคุยล่ามพี่พี่น้อง โอ้โห เอาหมันอยู่พี่น้องหมันอยู่ สมคุ้มค่าอยู่ครับ คุ้มค่าฮือไม่ขึ้นอยู่ ได้ไม้ไม่เลยพี่น้องเอ้ย ไม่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  นี่ครับไม้ไม่ไม่ไม่ สองตัวที่เรียกนี่ครับ นี่สองตัวที่เรียก ไปพี่น้อง ขึ้นไปเบื้องป่าข้างบนครับผม คุ้มค่าอยู่ครับ น้ำบกลง ตึกเบิ่งกันนะหาได้ป่า ไม่ยังดอกพี่น้องแหขี้มูก <laughs> แหขี้มูกโซแล้วนะ โอ้เมียขึ้นพ่อง อ่ะพี่น้องปลากันไปที่นี่ นี่พี่น้องปลา สุดยอดบ่ คุณนะ คุณนะ พี่น้องปลา เฮ้ยคุ้มค่าเลยพี่น้องหมานแล้วมันนี่ ตึกคอน ใส่ปลาใส่ไม้พี่คุณปลาพี่น้อง <laughs> ได้เยอะครับ ตึกไม้ไหม <laughs> ตึกไม้ไหมลงใหม่ นี่ครับพี่น้อง เปิดไม้ไหมครับพี่น้องสิบหกตัว <laughs> บาทเดียวพี่น้องหมันขนาดเลยพี่น้อง สุดยอด เอา วานหมองเก่าพี่น้อง มันน้ำไหลเปิดไฟวานเลย กับมารุ่นมันได้วานแบบ จะจะ เปิดไม้ไหมพี่น้องเอ้ย เปิดไม้ไหมเปิดไม้ไหม เมื่อกี้วานจนว่ากวนขี้ทัง <laughs> มันมืน ของมีแนวของบ่พี่น้อง มีแนวของบ่ ขออยากจัดการกับเฮียกัน พี่น้อง มาลุ้นกันครับผม ส่งหลักมาไง นี่ป่าบอรอบสองครับผม มีบ่มีกะถือว่า เปิดไม้พี่น้อง เฮามันเป็นผักพี่น้องนี่มันเป็นผัก ถือว่าเปิดไม้ครับผม มันได้รู้จักว่ามันของบ่ของ เพราะว่าตึกรุ่นตึกไง โอ้มาทานแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ไม้ไหม้แล้วครับผม ป่าบ่มีแล้วครับมันไปตลอดแรกแล้ว ถือว่าถือว่าโอเคครับผม โอ้โอ้ ถือว่าโอเคครับผมมือรุ่น ถือได้ว่านง่ายๆพี่น้องนี่ มาทานแล้วครับ โอ้ โอ้เมียพี่น้องเมีย ครับผมก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับผม เอาไว้ซ้ำนี่แหละวันนี้มีเสาไฟพอดีพอได้เห็นหู ครับกะ แหขี้มูกครับผม เปิดไม้ไหม หมานทั้งไม้หมานทั้งป่า <laughs> กับก็ฝากไว้พี่น้อง ฝาก อ่าบ่าวไพศาลไว้ครับผม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ เบิ้งให้เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เอฟ ซี ครับ ทั้งหลายครับผมแล้วก็เพื่อน เพื่อนเพื่อนทั้ง แฟนเพจครับผม ฝาก ติดตามรับชมครับผม จะมืดจักหน่อย เพราะว่าผมไม่ได้เปิดไฟข้างหน้ามันจีเหลียวไม่เห็น ครับ จังได้แล้วก็ ใกล้ใกล้ถึงฟังฝันแล้วล่ะพี่น้องสำหรับบ่าวไพศาลครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามก็เก้าพันกว่าแล้วครับผม เก้าพันกว่าแล้วอีกบ่โดนครับผม ก็จะถึงฟังฝันแต่ว่ายังติดอยู่ ข้อหนึ่งพี่น้อง เอ่อ เวลาครับผมเวลาในการรับชม วิดีโอครับผมยังไม่ทันได้ถึง บ่รู้ว่าสิถึงง่ายบ่ สำหรับบ่าวไพศาลแล้วก็ มีเวลาหน่อยครับผมในสิไปเฮ็ดงาน มาเฮ็ดงานเนี่ยไปมาเฮ็ดเวียกเนี่ยแล้วก็ปีกเวลามา อ่าทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมครับผม อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดเด้พี่น้อง ใจรักในทางนี้แล้วล่ะ ตะกี้เฮ็ด YouTube ก็ เล็งเซวสันครับผมสัวสิพานกดได้ครับผม สัวสิพานกดได้โอ้ เห็นบ่เห็นหุง ครับที่นี่มา อ่าเปิดไฟยังไง ครับที่นี่มาทางแฟนเพจ Facebook ครับเปิดเพจ ครับเปิดเพจ ที่ว่าพี่หลอกเนาะ <laughs> อย่าว่าพี่หลอกนะพี่น้องมันมืด <laughs> ครับ สำหรับการเปิดเพจนี่ก็บ่าวไพศาลก็ แต่แต่ที่แต่ก่อนครับผมก็เฮ็ดมาตัวโดนและละเพจแต่ว่า ก็บ่ทันได้มากระตือรือร้นเฮ็ด ประมาณได้ เอ่อจักเดือนละพี่น้อง ประมาณได้ สามสี่เดือนนี่แหละพี่น้องประมาณกระตือรือร้นครับผมแต่กี้ก็เฮ็ดแต่ YouTube ครับ YouTube พอผ่านกด YouTube แล้วก็ได้เงินมาแล้วล่ะ <laughs> สองสามเที่ยแต่ว่าก็ บ่ยังดอกพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ลงทุนไปหลายนะพี่น้องก็แนวใดที่ อยากเฮ็ดอยากสร้างก็มันใจรักพี่น้อง มันใจรักบ่ต้องไปเว้าเรื่องอื่น <laughs> ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ครับฝากผลงานไว้แน่ฝากรับชมไว้แน่ครับผม ครับสำหรับมื้อนี้บ่าวไพศาลสวัสดีครับ ครับพี่น้องนี่แหละผลงานเฮา <laughs> เปิดไม้ไหมครับ มันทั้งไม้มันทั้งป่า <laughs> พอดีเดียวเห็นมันเป็นแพร่พี่น้องคันมันแหบ่ของกับแหบ่ขาดสิได้คักอยู่ มันขึ้นเป็นแพร่ไหมบัดนี้ก็เลยวานเลย สวดรถ ปลดเปล่า <laughs> ตัวงามงามปลาคุยลำ